ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สัพพวรรคที่3 ชาติธรรมวรรค 38 สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงมีความป่วยไข้เป็นธรรมดา ดูกระภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงมีความ ป่วยไข้เป็นธรรมดา คืออะไรเล่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย คือ จมูก กลิ่น จมูกวิญญาณ จมูกสัมผัส มีความป่วยไข้เป็นธรรมดา แม้ สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรือ อทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะจมูกสัมผัสเป็นปัจจัย ก็มีความป่วยไข้เป็นธรรมดา ดูกระภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายทั้งในจมูก ทั้งในกลิ่น ทั้งในจมูกวิญญาณ ทั้งในจมูกสัมผัส ทั้งในสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะจมูกสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้วย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่า หลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ดังนี้ การสมัยในพระองค์ทรงประทับ เชตวันนับอนาถบิณฑิกะถวายได้ สาวัตถีนามเรืองเมืองศิวิไล สวนไม้ใหญ่ให้ร่มรื่น ชื่นร่มเย็น ปรารภธรรมนำภิกษุสู่การให้ ธรรมองค์ไทยในสัจจริงสิ่งสู่เห็น ธรรมปฏิบัติขัดเกลาจิตสถิตเย็น ธรรมสู่เห็นเย็นสู่รู้แจ้งมา ดูกระภิกษุทั้งหลายให้ ธรรมดาได้จมูกให้ป่วยไข้หา กลิ่นนั้นเห็นเป็นได้ป่วยไข้พา วิญญาณหนาจิตพาสู่อยู่ป่วยไป จมูกนั้นให้ในสัมผัสจับส่งสู่ สุขทุกข์อยู่ในธรรมเวทนาให้ อทุกขมสุขเวทนาพาเป็นไป เหตุปัจจัยใจสู่ธรรมสัมผัสมา ภิกษุใดได้สดับนับเบื่อหน่าย จิตวางคลายในจักษุ สู่วางหนา ว่างสุขทุกข์อทุกขมสุขเวทนา ปล่อยวางลาจักษุธรรมไม่นำไป จิตเบื่อหน่ายเพราะคลายในกำหนัด จิตปล่อยรัดญาณรู้สู่ผลให้ จิตพ้นชาติพรหมจรรย์อยู่จบไป จิตเสร็จให้ในจิตธรรม นำสิ้นแล